สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่แบบ My House ค่ะวันนี้นะคะเราจะพาน้องทุกตัวมารีวิวบ้านค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็มาเริ่มบ้านรีวิวบ้านกันเลยค่ะ บ้านรีวิวอะไรเนี่ยแหละเดี๋ยวเราก็เริ่มรีวิวกันเลย มารีวิว คือตอนนั้นลูกโป่งมันสีน้ำเงินแต่เราเปลี่ยนเป็นสีชมพูเพราะว่าเราลืม เพราะว่าเราไม่เห็นลูกโป่งผิดหรอ นี่ค่ะบ้านในบ้านก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เป็นสีชมพูอย่างนี้เลยน่ารักมาก นี่ค่ะล่าสุดเจ้าของช่องชมตนเองแล้วหนึ่งแต่มันน่ารักจริงอ่ะ อันนี้เราจะใช้พุดดิ้งนะคะ เป็นที่มาทัวร์ด้วยนะ อันนี้จะเป็นอันนี้ด้วย เราจะพาน้องทุกตัวมาทัวร์กันหมดเลยค่ะ ตัวละ2รอบไปดูกันอาจจะเป็นห้องนั่งเล่นก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน มีลูกโป่งด้วยนะ มีทีวีให้ดูด้วยค่ะ อันนี้ก็แบบ 10 เต็ม 10 เลยค่ะ แล้วก็ต่อไปค่ะ พาฟองน้ำนะคะ มาทัวร์ห้องครัวค่ะทุกคน ห้องครัวก็จะประมาณนี้เลย มีโต๊ะอาหารนะคะ สามารถชวนเพื่อนมาเล่นได้ เพราะว่าน้องน่ารักมาก แล้วก็จะมีตู้เย็นด้วยนะคะ ตู้เย็นก็จะมีนี่เลยค่ะทุกคน ไก่อบแซ่บๆนะคะทุกคน แบบคือแบบตัวใหญ่มากเลยทุกคน นี่ค่ะทุกคน แล้วก็จะมีไอติมด้วยนะคะทุกคน มีไอติมรสสตรอเบอรี่ด้วยนะทุกคน เราจะใช้รสสตรอเบอรี่ค่ะทุกคน เพราะว่าเราเนี่ยแต่งบ้านเป็นสีชมพู แล้วไอศครีมก็ต้องสีชมพูค่ะ นี่น้องฟองน้ำนะมาทัวร์ แล้วก็ต่อไปค่ะ นี่เลยปุยนุ่น แล้วก็ ปุยนุ่นนะคะ แล้วก็มอฟฟี่ แล้วก็ฟองนมนะคะ 3 ตัวที่ออกคลิปวันแรกเลย อันนี้จะมีเครื่องซักผ้าด้วยนะคะทุกคน ราวตากผ้านะ นี่ค่ะทุกคน มีอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน มี เครื่องซักผ้าราวตากผ้าอะไรอย่างนี้ค่ะทุกคน อาจจะมีกระจกด้วย คืออันนี้ไม่เข้ากับธีมเลยอะ เพราะว่าอันนี้เป็นสีเขียวทุกคน แงแงแงไม่เป็นไรหรอก ทุกคน อันนี้จะเป็นแบบ อันนี้จะเป็นเสื้อนะคะ มีเสื้อสีฟ้าสีขาวอะไรอย่างนี้ นี่ เอาตามตรงนะ แบบนี้น่ารักมากค่ะทุกคน แต่บ้านมันแบบ บ้านแบบมันจะพอดีอยู่นะคะ เป็นบ้านไม่ค่อยแคบมาก ไม่ค่อยใหญ่โตมากค่ะทุกคน เป็นบ้านปกติเลย มีตู้เกมนะคะ เอ้ยไม่ใช่ มีคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็จะมีหนังสือสมุดอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่คือแบบนี้คือแบบทำได้ทุกอย่างจริงๆ แต่งแบบบ้านอยากให้แต่งบ้านแบบ คือทุกคนมันแบบสวยมาก อลังการมากเลยค่ะทุกคน ทุกคนคือเราแบบทุกคนสามารถแต่งธีมสีดำ แต่งธีมสีพาสเทลอะไรได้หมดเลยค่ะทุกคน และต่อไปห้องนอนค่ะ พาพุดดิ้งมานะ ห้องนอนสวยสวยเก๋จ้า คือวันนี้คือสวยมากเลยทุกคน นี่ มีตู้หนังสือนะคะ นี่คือตู้เสื้อผ้าค่ะทุกคน แล้วก็จะมีเครื่องดูดฝุ่นนะคะ ดูดฝุ่นได้นะคะ ขจัดไร้ไม่มีฝุ่นไร้ฝุ่นค่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนก็งงอยู่นะคะ คนพูดเครื่องดูดฝุ่นขจัดไร้ฝุ่นไร้ฝุ่นไร้ฝุ่นฝุ่นฝุ่นไร้ไม่มีฝุ่นหายใจโล่งค่ะ นี่ค่ะทุกคนนี่จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็เตียงนอนของเราค่ะทุกคนนี่นอนได้หนึ่งคน <laughs> นอนได้หนึ่งคนอุบาทมาก แต่ว่าน้องก็น่ารักอุ้ยทุกคนกระโปรงเปิดไม่ได้ปะ ไอ้คนถ้าแบบจะนอนเนี่ยต้องใส่กางเกงนะเราว่า นี่ค่ะทุกคนมีกรอบรูปมีอะไรต่างๆด้วย มีโคมไฟด้วย น่ารักมากเลยค่ะทุกคนแบบชื่อแบบ My House ค่ะ ทุกคนต้องไปเล่นแล้ว และต่อไปค่ะนี่เลยค่ะ พาปุยนุ่นพาเอ้ยไม่ใช่ พาปุยเมฆนะคะ แล้วก็มัฟฟี่นะคะ มาที่ห้องน้ำค่ะทุกคน ห้องน้ำเป็นอย่างนี้เลยมีอ่างอาบน้ำนะคะทุกคน แล้วก็จะเป็นสีชมพูนะอ่างอาบน้ำเป็นสีขาวเพราะว่าเรามันไม่มี นั่นแหละมันไม่มีนะคะทุกคน ประมาณนี้เลยคืออันนี้เราให้10เต็ม10เหมือนกันคือทุกอย่างเราให้10เต็ม10เลยค่ะทุกคน เพราะว่าน่ารักมากอันนี้เป็นบ้านที่เราแต่งเองหมดเลย อ่ะทุกคน แล้วอันนี้นะคะทุกคนมันจะเป็นอย่างนี้เลย มันจะเป็นบ้านไม้ค่ะทุกคน อันนี้มันเป็นข้างนอกนะคะทุกคนน่ารักมาก เป็นบ้านไม้ต่างๆนะคะ ทุกคนสุดยอดมากเลย นี่ค่ะทุกคนประมาณนี้เลย คือน่ารักมากแล้วก็เราชอบสีน้องมากเลย เพราะว่าสีน้องเป็นสีน้ำตาล แล้วก็น่ารักฝุดๆอันนี้มันเปลี่ยนสีไม่ได้นะ คือแบบถ้าเปลี่ยนสีได้คงจะดีทุกคนเราอยากให้เปลี่ยนสีได้มากเลย และต่อไปนะคะ เราก็มานั่งชิลอยู่ที่หลังคาเลยค่ะทุกคน ชิลมากเลยอ่ะ ชิลมาก ชิลมากเลยค่ะ แล้วเราก็ลงมาข้างล่างเลยนะคะทุกคน แล้วตรงนี้มันจะเป็นอ่างนะคะ มันจะเป็นแบบหนองน้ำอะไรอย่างงี้ไม่ค่อยลึกมากอ่ะทุกคน มันก็แบบตรงนี้มันก็แบบมีที่นั่งมานั่งกับเพื่อนได้อะไรอย่างงี้นะคะทุกคน ต้องชวนเพื่อนมาเล่นนะคะ ชวนเพื่อนมาเล่นก็ได้หรือว่าจะชวนใครก็ได้มาเล่นนะคะทุกคน นี่คือแบบโอ้ยสุดยอดมากเลยจ้า และตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตรงนี้ก็มาพบเจอกับฟองน้ำอีกแล้ว นี่คือเจ้าฟองน้ำนะคะทุกคน เจ้าฟองน้ำนี่ก็จะเป็นโซนหน้าบ้านนะคะทุกคน คือบางตัวทุกคนอาจจะไม่ได้ออก คือบางตัวเราอาจจะไม่ได้เอาสองรอบนะคะทุกคนคืนนี้เราไม่แน่ใจว่าครบไหม น่าจะครบมั้งหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะคะ <laughs> เพราะเราก็จำไม่ได้นะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย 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 ครั้งสุดท้าย บ๊ายบาย